NM Property ขายบ้านที่ดินนครพนม มุกดาหาร รับเป็นนายหน้าสวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินหนึ่งแปลงต้องการขายด่วนมานำเสนอค่ะ เป็นที่นาโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 29 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา อยู่ตำบลพนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ที่ดินรูปแปลงสวยใกล้แหล่งน้ำสามารถทำนาได้ นาปีและนาปรังค่ะ ต้องการขายยกแปลงราคาเพียง ราคา 1,800,000 บาท ราคาเฉลี่ยไร่ละ 62,068 บาท เนื้อที่ 133 ตารางวาฟรีแถมให้ค่ะ ถ้าเอาเนื้อที่ 133 ตารางวามาคำนวณเข้าไป ราคาเฉลี่ยต่อไร่ก็จะถูกลงไปอีกค่ะ ที่ดิน 29 ไร่เศษสามารถทำนาได้เกือบทั้งแปลง ยกเว้นในส่วนด้านบนของแปลงที่ดินจะเป็นหินขาว หินแม่น้ำมาดูสภาพแวดล้อมโดยรอบกันค่ะ ที่ดินใกล้แหล่งน้ำใกล้ลำคลองขนาดใหญ่ คลองนี้ชื่อเรียกคือคลองสงคราม และไม่ไกลจากชุมชนมาก ฝั่งทางนี้เป็นชุมชนบ้านหนองสาหร่าย เป็นชุมชนขนาดกลางจากชุมชนบ้านหนองสาหร่ายไปยังแปลงที่ดิน ไปตามถนนชนบทหมายเลข 3065 เป็นถนนลาดยาง2เลนมีหลายทาง ตามเส้นสีแดง ระยะทางประมาณ 1.7 กิโลเมตร และเข้ามาอีกประมาณ 1.4 กิโลเมตร เป็นถนนลูกรังค่ะ ที่ดินติดถนน3ด้านฝั่งด้านบนจะเป็นชุมชนบ้านเสียวสงคราม ขยับมาด้านนี้เป็นชุมชนบ้านอ้วน จากบ้านอ้วนไปแปลงที่ดินไปถึงปากทางเข้า ระยะทางประมาณ 3.8 กิโลเมตรเข้าไปอีก 1.4 กิโลเมตร จะเห็นได้ว่าจะไปหรือมายังที่ดินแปลงนี้ ค่อนข้างสะดวกจะลำบากเล็กน้อย ในช่วงถนนระยะทางประมาณ 1.4 กิโลเมตร ที่ยังเป็นถนนลูกรัง ที่ดินแปลงนี้เหมาะทำเกษตรกรรม ทำเป็นโคกหนองนา หรือเปิดเป็นฟาร์มปศุสัตว์ไม่ต้องกลัวผลกระทบ เพราะระแวกใกล้ๆไม่มีบ้านคน ขาดเพียงไฟฟ้าที่ท่านต้องดำเนินการขอขยายเสาไฟ เข้ามาเองค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 0933498678 หรือ Line ID macz8 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ